สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กับบรรยากาศ สายๆอ่ะบรรยากาศยามสายๆนะคะ สับปะรดนะคะ จากคุณแม่นาตาลี ตั้งแต่วันเกิดน้องเรมี่เมื่อเดือนที่แล้วนะคะกำลังมาส่งนี่พี่น้องบักนัดกำลังใดกำลังสั่งเนาะค่ะเพิ่นกำลังเอามาให้ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่นาตาลีนะคะ นี่นะคะ สับปะรด ให้สาวอุ้มกับแม่นะคะกำลังสั่งเพิ่นแต่โดนเติบแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นกำลังได้มาเนาะค่ะกำลังมานะคะ ขอบพระคุณนะคะ สับปะรดให้สาวอุ้มกับแม่จ้า ขอบพระคุณคุณแม่นาตาลีนะคะ ตั้งแต่วันเกิดของน้องเรมี่นะคะแดดก็แห้งอยู่พี่น้องแดดแห้งบรรยากาศช่วงกลางวันนะคะก่อนเที่ยงวันนี้ก็เจอกันนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ทางบ้านอุ้มก็มีออนไลน์ผลไม้นะคะ ช่วงบ่ายพอกันเด้อพี่น้องฝากอุดหนุนน้ำแน่สับปะรดเฮ้ยไอบรรยากาศยามก่อนเที่ยงนะคะ สิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะพี่น้องเอียงทองทองก่อนค่ะนี่ทองก่อนคุณชายทองสับปะรดนะคะ นี่ก็สามพันสี่นะคะรถนี่มาจากพัทยาจ้าคุณแม่อยากหยังดอกนั้นห้องขออย่างเดียวสามพันสี่ อยากอยากอิหยังดอกนี่ เห็นคนบ่ได้ เห็นข้าวโพดต้มบ่นี่ <laughs> กำลังต้มข้าวโพดพี่น้อง โอ้ย ต้มข้าวโพด ต้มข้าวโพดพี่น้อง สวัสดีจ้าเร็ว อิหยังล่ะทอง จักว่าเป็นหยัง ทองก่อน อยากอิหยัง ฮะ น้ำก็คือกินแล้ว บ่รู้จักว่าอยากหยังเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ได้ เห็นคนบ่ได้ ขอกินอย่างเดียว อันนี้พ่ออู๊ดก็ไปส่งน้องป้ายนะคะ ส่งน้องป้ายไปโรงเรียน สวัสดีค่ะ คุณชยพัฒน์ สวัสดีนะคะ สวัสดียามสายๆจ้า วันเสาร์กันหนาวอยู่พี่น้อง ห้องขอกินอย่างเดียวคนอยู่ไกล คุณแม่สายโยก เบิ่งบักนัดเอาให้กินกับบ่อยากได้เพิ่น เดี๋ยวเอาไม้ให้กินก่อน นี่นะคะหญ้าไปตัดมาไว้ มื้อเช้าก็ไปตัดหญ้ายาวๆ เอากินใหม่ คุณแม่ จักว่าอยากอิหยัง แดดอุ่นๆนะคะ ขอกินเมิดมือ ฝากด้วยนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ เรามีออนไลน์ผลไม้นะคะ ฝากแม่ๆมาอุดหนุนได้นะคะ ช่วงบ่ายจ้า ตอนนี้พระท่าน กำลังต้มข้าวโพดอยู่พี่น้อง <laughs> ต้มข้าวโพด บ้านพี่น้องหนาวบ่น้อ อุณหภูมิส่ำใดน้อ ทางนี้ยามกลางเว็นก็อุ่นอยู่ แต่ว่ายามเช้าก็หนาวแน่อยู่ค่ะ เย็นอยู่นะคะ ช่วงเช้า สาวฟ้าใส อยากกินใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่ไปให้อุ้มก่อน นี่นะคะ สับปะรดจากคุณแม่นาตาลีนะคะ เนื่องในวันเกิดของน้องเรมี่ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เดือนที่แล้วเลยค่ะ กำลังได้นะคะ แล้วก็สั่งเพิ่น ตั้งแต่ต้นเดือนพุ่นละค่ะ บักนัดเพิ่นรอคิวหลาย ก็เลยมาช้านิดนึงอ่ะ มีผสมผสานกันเนาะค่ะ ทั้งบักนัดทั้ง ทั้งสับปะรดทั้งไม้ทั้งหญ้านะคะ นี่นะคะต้นสับปะรด อันนี้สามพันห้านะคะ โอ้สามพันสี่ค่ะ สามพันสี่ สี่ร้อยคะแนนนะคะ สวัสดีจ้าเร็ว จ้า แซ่บบ่ อุ้มแซ่บบ่ ไปกินท่านสิเล่นนั่นฮะ นั่น โอ้ย หญ้าเด้อค่ะนี่บ่แม่นลำอ้อยเด้อพี่น้อง <laughs> เออแซ่บบ่ แซ่บบ่ หวาน โน่น <laughs> เออ เอาหัก เอาหักกับเสาเลยเนาะค่ะ คาบไว้แล้วก็ไปกระแทกเสาหักเลย เก่งหลายเนาะ สาวอุ้มบุญ สาวน้อยอุ้มบุญ เพื่อนๆเริ่มไปทำงานแล้ว น้องมิงเขาก็ไปทำงาน เขาได้มองเฮ็ดงานใหม่ อยู่นี่บ่มีงานเด้ เขาจะไป เขาสิไปทำงานแล้ว น้องมิงเขาไปทำงานแล้ว สวัสดีค่ะคุณโอ สวัสดีนะคะ เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ก็อย่าลืมช่วงบ่ายนะคะ มา แวะมาให้กำลังใจอุ้มนะคะ มีออนไลน์ผลไม้นะคะ ช่วงบ่าย ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ออนไลน์นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงบ่าย หรือว่าท่านใดอยากจะรับก็ได้นะคะ ต้มข้าวโพดอยู่พี่น้อง ต้มข้าวโพดไฟหมดหมดแล้ว แต่ตาสูงบ่น้องไฟสูงสูงไม่มีคนอยู่นะคะ พ่ออูดก็ไปส่งน้องไป แม่ขายอยู่คนเดียวห่อนให้ย่างเนาะข้าวโพดต้มกะละมังสอดหมดพี่น้อง เลยใส่กระปิดเนาะ กะละมังน่ะสอดหมดแล้วก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่าน เดี๋ยวขออนุญาตออกจากไลฟ์ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ช่วงบ่ายนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ